สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณนิภาแก้วอาสา จ้างงาน1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ประจำตำบลทมนางงามค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมกับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ที่สนใจในการทำเกษตรในหลาย ๆ ด้าน และหนึ่งในนั้นก็คือการเลี้ยงกบค่ะ ไปพบกับเกษตรกรของเรากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปิยนุชนรศรีค่ะ
ค่ะ แล้วนี่ก็คือขออนุญาตเรียกพี่กำไรนะคะ เราพูดภาษาบ้านเราได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ จ้าจ้าจ้าได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะนี่ก็อยู่กับพี่กำไรเนาะค่ะ เป็นเกษตรกรเจ้าของแปลงที่เพิ่นสนใจเฮ็ด เกษตรตามรอยพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนาะค่ะ และมื้อนี้พี่กำไรพาเยี่ยมชมบอเนาะค่ะ
ได้ได้ได้ค่ะ
ไปเชิญเลยค่ะ
จ้านี่ก็คือบ่ออนุบาลนะคะ นี่น่าจะเลี้ยงได้ประมาณ4 อาทิตย์แล้ว พร้อมที่จะลงบ่อจริงแล้วค่ะ หลังจากอนุบาลแล้วเราก็จะมาลงบ่อนี้นะคะ บ่อนี้ก็ประมาณได้เดือนหนึ่งแล้ว จากที่อนุบาลมาก็ได้ลงจากบ่อนี้ประมาณบ่อนี้ก็ประมาณความกว้างประมาณ4 คูณ 6 เมตร
ค่ะ เราให้อาหารประเภทไหนคะพี่กำไร
จากอนุบาลให้อาหารเป็นอาหารลูกออสก็จะเป็นอาหารลูกออสเสร็จมาบ่อนี้ก็จะเป็นอาหารกบเล็ก มันจะมี 3 ขนาดคือกบเล็กกบกลางแล้วก็กบใหญ่นะคะ
อืม ค่ะ
จากบ่อนั้นก็มาบ่อนี้นะคะ บ่อนี้ประมาณกบกลางก็อยู่ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ นี่จะได้ประมาณนี้
ค่ะ
เอาขึ้นดูสิ ลักษณะก็ประมาณนี้
อืม
ประมาณ2 ขีดนะคะ
ค่ะพี่กำไรคะเราใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงประมาณนานแค่ไหนคะถึงจะย้ายไปเป็นกบใหญ่ค่ะ
อ๋อก็ประมาณ1 เดือนก็จะเป็นกบใหญ่แล้วค่ะ
1 เดือนค่ะ
คือเลี้ยงไม่นานกบเลี้ยงแป๊บเดียวก็จะได้ขายแล้ว เดี๋ยวไปดูบ่อใหญ่บ่อกบใหญ่ดีกว่า
ค่ะ
เคยแต่งูกินแข็ง
จาก กบกลางก็จะมาเป็นกบ ที่พร้อมจะขายนะคะ ประมาณ 5-6 ตัวโลนะคะ
อืมค่ะแล้ว เรามีวิธีการสังเกตยังไงคะว่าตัวไหนพร้อมที่จะจำหน่ายแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ต้อง คือ ดูจากไซส์ค่ะ ประมาณไซส์ประมาณเกือบประมาณ3-4
ใช้
ขีดนะคะต่อไซส์ต่อตัว
ต่อตัวต่อตัวใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ ค่ะมาดูบ่อพ่อแม่พันธุ์นะคะ นี่
พี่กำไรคะแม่พันธุ์นี้เราได้มาจากไหนคะ
อ๋อนี่ซื้อเข้ามาค่ะ
เราซื้อมา
คู่ละ500
อืมค่ะ
นี่ค่ะนี่คือแม่พันธุ์นะคะเขาจะมีลักษณะแบบตรงนี้ผิวจะไม่เรียบพร้อมที่จะวางไข่นี่ถ้าผิวเยอะๆถ้าตรงนี้เป็นขรุขระขรุขระเยอะๆแสดงว่าเขาพร้อมที่จะวางไข่แล้วอะค่ะ
ไหนหนูขอจับหน่อยค่ะ
แล้วก็ตัวเขาจะใหญ่ตัวเขาก็จะใหญ่ๆหน่อย
ลองดูค่ะ
นี่ประมาณ 5-6 ขีดเลยนะคะ
นี่
<laughs>
ตรงนี้ใช่ไหมคะผิวที่เป็นขรุขระ
ใช่ใช่ใช่ขรุขระขรุขระ
อ๋อโอเคค่ะตัวนี้ประมาณกี่โลคะ
คือเขาพร้อม ประมาณ
ถึงกี่ขีด
6 ได้ไหม
6 ขีดค่ะ
6 ขีดก็จะตัวใหญ่
โอเค
นี่ก็เป็นบ่อพ่อพันธุ์นะคะนี่เขาจะมีลักษณะเล็กกว่าแม่พันธุ์แม่พันธุ์เพราะว่า เขาจะมีความคล่องมากกว่า
ในส่วนของพ่อพันธุ์นี้เราได้มาจากที่เดียวกันกับแม่พันธุ์ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาจะขายเป็นคู่คู่หนึ่งคู่ละ500เหมือนกันค่ะ
อ๋อ ไหนมาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
<laughs>
ไหนลองไหนพี่ขอลองจับ
นี่ลักษณะของพ่อพันธุ์ก็จะมีปล่องเสียงข้างๆนี่ตรงนี้
อ๋อลักษณะเป็น โอ้โอ้โอ้
นี่ข้างๆตรงนี้2ปล่อง ไว้เรียกหาแม่ไว้เรียกหาตัวเมีย
อ๋อแล้วตัวผู้นี่ น้ำหนักประมาณกี่ขีดอะคะ
น้ำหนักจะน้อยกว่าประมาณ 3-4 ขีดจะไม่ตัวใหญ่เท่าตัวเมียเวลาเขาผสมพันธุ์เขาจะค่อมกับตัวเมียเขาจะอยู่ข้างบนกับตัวเมีย
อ๋อ ค่ะ โอเค ค่ะพี่กำไรคะในส่วนของ ต้นทุน ในการเลี้ยงกบของเราอะค่ะเรามีต้นทุนยังไงบ้างคะในการซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็การทำบ่อหรือว่าอาหารของกบค่ะ
คือตอนแรก กระชังนี้ก็ประมาณ2 คูณ 3 เมตรก็ประมาณ300กว่าบาทนะคะซื้อตามช้อปปิ้งหรือตามบ่อที่เขามีอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
พ่อแม่พันธุ์ตอนแรกเอามาประมาณ20คู่ก็ประมาณ 8,000
ค่ะ
ประมาณ 8,000 นิดๆก็แถมมานิดนึงแต่ว่าเขาซื้อมาเอาลงประมาณวัน2วันถ้ามันเกิดจากการตายการขนส่งเงี้ยเขาก็จะเปลี่ยนให้เคลมให้นะวันแรก
อื ม
หลังจากนั้นเราจะให้เป็นไข่แดงให้โปรตีนเขาเพราะว่า เพื่อจะให้เขาเหมือนเจริญเติบโตได้ดี
ค่ะแล้วในส่วนของการทำกระชังของเรามีแค่กระชังที่เป็นรูปแบบตรงนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะคือเรามีกระชังทั้งกระชังปูนแล้วก็กระชังไอ้พลาสติกแล้วก็กระชังดิน
ค่ะ อ๋อค่ะขอบ ค่ะพี่กำไรในส่วนของตลาดล่ะคะเราจำหน่ายที่ไหนคะในตลาด
ตอนแรกเริ่มแรกนี่ไม่คิดว่าคนจะมาซื้อคนจะมาถามหาที่ฟาร์มเลยรู้ว่าเราเลี้ยงกบเขาก็จะมาเอาตัวตั้งแต่ตัวบาทหนึ่ง2
อืม
บาท
ค่ะ
3 บาทหรือ5 บาทอะไรประมาณนี้แล้วก็จะขายไปจากที่เราเพาะมาเราก็จะขายไปเสร็จถ้ามันเหลือสมมติว่า เหลือจากที่ขายเหมือนว่าตัว
ค่ะ
พอทานแล้วเลยประมาณ 4-5 ตัวโลเราก็จะ บางทีก็ไปส่งที่บ้านเพราะที่บ้านเขาขายอาหารอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
เอาวางไว้หน้าบ้านแค่นี้ก็ไม่พอขายแล้วค่ะบางทีเขาก็มาซื้อที่ไร่เลย
อ๋อ โอเคค่ะ ค่ะพี่กำไรคะสุดท้ายนี้อยากจะ
จ๊ะ
ให้พี่กำไรแนะนำนิดนึงค่ะว่าข้อควรระมัดระวังในการเลี้ยงกบแบบเราเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างค่ะ
ก็จะเป็นน้ำนะคะน้ำนี่แบบต้องดูแลเป็นพิเศษเลยเพราะว่าถ้าน้ำเสียนี่คือกบก็จะไม่กินอาหารแล้วก็จะเป็นโรคง่ายอย่าง
ค่ะ
ไอกระแตเวียนแล้วก็ตาขาวพวกตาขุ่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเหมือนเป็นแผลตามตัวตามเท้าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมามีโรคที่เกิดจากน้ำขุ่นนี่น้ำสกปรกง่ายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่างสัตว์นี่ก็จะเป็น งูก็จะเป็นที่แบบชอบมากเลยปูไอ้กบเนี่ย
งู ค่ะ เข้าไปในกระชังเราเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วสุดท้ายนี้ก็ให้พี่ กำไรได้ฝากข้อคิดในการทำเกษตร ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นิดนึงค่ะเชิญค่ะ
คือบางทีเรามีพื้นที่แล้วทีเอามาแต่แบบ ทำไร่อย่างเดียวเหมือนว่าทำ ไร่มันสำปะหลังอย่างเดียวทำไร่อ้อยอย่างเดียวแต่แบบรู้สึกว่าปีหนึ่งมันแบบบางทีต้นทุนในการทำมันก็สูงอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้แบบปีหนึ่งกว่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ก็โอ้นานแล้วบางทีก็มันลงอ้อยลงไม่รู้จะได้กำไรหรือว่าขาดทุนแต่ว่าทำอย่างเงี้ยคือมันจะหมุนเวียนตลอดเวลาคือวันวันหนึ่งเราอาจจะได้วันละ200
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
300แต่ว่ามันก็จะได้ของมันอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้ทำแค่กบเราก็ทำทั้งหอยทั้งปลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราผสมผสมกันไปอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันนางสาววรรณนิภาเป็นตัวแทนของจ้างงาน1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ต้องขอขอบคุณพี่กำไรนะคะขอบคุณมากค่ะที่มาให้ความรู้ของแก่พวกเราในการเลี้ยงกบนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ